ดวงรายสัปดาห์ภายในเจ็ดวันนี้นะคะ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ อาคาบเกี่ยวระหว่างปลายปีกับต้นปีนะคะเจ็ดวันนี้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าจนถึงวันที่สี่มกราคมปีหกแปดนะคะดวงชะตาของคนวันอาทิตย์จะได้เกี่ยวข้องกับการ การเดินทาง การเงิน การงานนะคะเป้าหมายที่คุณได้คาดหวังไว้เนี่ยยังไม่สำเร็จนะคะภายในเจ็ดวันนี้โดยเฉพาะการเดินทางไกลนะคะหรือถ้าใครเจ็บป่วยช่วงนี้คนวันอาทิตย์เนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องปวดหลังปวดเอวคอบ่าไหล่เนี่ยโดยเฉพาะวันที่สามที่สี่ให้ระวังสุขภาพเดินทางไกลอย่าลืมพกอยู่พกยานะคะถ้าใครเดินทางไกลในวันที่สามนี้นะคะฉุกละหุกเนาะ การเงินช่วงนี้มีรายจ่ายในตำแหน่ง บ้านเรือน นะคนรักยังเป็นกำลังใจให้เราแต่คุยกันน้อยลงหันหลังให้กันความคิดเห็นสวนทางกันแต่ยังไงการเงินเนี่ยนะคะยังอุปถัมภ์กันอยู่มีความคิดถึงคนทางไกลคิดถึงคนทางไกลคนทางไกลจะมาหานะ อ่าหรือคิดที่จะซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่นะคะใจใจคิดเรื่องเก่าด้วยนะคะคนวันอาทิตย์เนี่ยยังกังวลเรื่องเงินอยู่ทั้งที่ได้เยอะนะแต่ก็ มีรายจ่ายเยอะในตำแหน่งบ้านเรือนหรือการซ่อมสุขภาพซ่อมรถซ่อมบ้านเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังกังวลใจเรื่องเงินอยู่ต่อให้แฟนให้คุณก็เหมือนยังไม่พอนะคะ ช่วงนี้นะคะมีความโลเลในตำแหน่งติดใจนะคะ ตัดสินใจไม่ถูกโดยเฉพาะเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับงานนะคะหรือการเดินทางนะคะช่วงนี้สองจิตสองใจเนาะนะคะ จะได้เงินก้อนใหญ่หรือมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูแต่คนวันอาทิตย์เนี่ยชอบคิดเรื่องเก่าหรือคิดถึงคนทางไกลมีคนทางไกลจะมาหานะคะมีมีโอกาสนะคะช่วงนี้ได้เก็บเงินเก็บทองนะคะได้เงินมาแล้วรู้จักเก็บรู้จักออมนะคะรู้สึกรักงานมากเลยนะคะตอนนี้รักงานรักองค์กรนะคะแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้เก็บเงินเก่งด้วยนะคะขี้เหนียวหรือเปล่าคะคนวันอาทิตย์แอบเก็บเงินนะเนี่ย นะคะไปต่อที่ การเดินทางเนาะการเดินทางในวันที่สามเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางไกลนะ นะคะหรือวันวันวันที่ยี่สิบเก้าก็ได้อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลหรือคนทางไกลมาหานะยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยสามวันเนี้ย ถ้าคุณไม่ได้เดินทางไกลก็จะมีคนทางไกลมาหานะคะ วันที่สายี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะคะจะได้เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือมิตรสหายเก่าๆจะกลับมาเจอกันนะคะวันที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะอาจจะโชคดีเรื่องเงินโชคดีเรื่องงานนะคะแต่มีเกณฑ์ว่าตัดสินใจไม่ถูกเกี่ยวกับ การซ่อมบ้าน นะคะซ่อมบ้านหรือสองจิตสองใจ ในตำแหน่งรถกับบ้านเนี่ยนะคะอาจจะซ่อมบ้านหรือจะไปซื้อรถใหม่หรือว่าจะไปซ่อมรถนะคะเกี่ยวกับการเดินทางไกลด้วยนะคะการเงินของคุณนะคะถือว่านะคะ เข้าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะแต่คุณก็ยังไม่พอใจหรอกคุณก็ยังกังวลใจเรื่องเงินอยู่หรือคิดเรื่องเก่าๆเนาะ ไปต่อนะคะ วันที่สี่วันที่สามเนี่ยถ้าใครคิดจะเดินทางไกลเนี่ยปัญหา อาจจะมีอุปสรรคทำให้ยังเดินทางไม่ได้นะคะหรือสุขภาพของคนในบ้านเนี่ยจะทำให้เราแบ่งเวลาไม่ถูกนะคะหรือไปไหนยังไม่ได้นะคะภาระมัดตัวในวันที่สี่ที่สามเนี่ยนะคะระวังสุขภาพของตัวท่านด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะหันหลังคุยให้แฟนแต่แฟนก็เอาใจนะเนี่ยค่ะแฟนเปย์นะคะวันอาทิตย์ช่วงนี้แฟนจะให้ตังค์เนาะแฟนก็ มุ่งมั่นอยู่กับงานหันหลังให้ซะด้วยสินะคะคุยกันน้อยนะช่วงนี้ความสัมพันธ์เกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยนะคะรู้สึกว่าจะหันหลังคุยกันด้วยหน้าที่การงานเนาะหรือว่านะคะอยากคนวันอาทิตย์เนี่ยอย่าเคี่ยวมากนะเดี๋ยวแอบเก็บเงินนะคะระวังจะมีปัญหากับแฟนเรื่องเงินและนะคะความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะงงแงงงงแงงกันแต่ใดๆนะคะแฟนยังเปย์นะ สำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่รักจริงนะคะเจอคนอุปถัมภ์นะ ถามว่ามีโชคไหมวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ส่งท้ายปีแล้วก็ต้อนรับปีใหม่หมอดาวว่าคนวันอาทิตย์มีโชคนะ โดยเฉพาะผู้หญิงหรือพ่อเราเนี่ยให้โชคเลขเก่านะคะเก้าเก้าสี่ หนึ่งศูนย์เลขหน้าไพ่ สีเสริมดวงให้ใส่เหลืองทองนะหรือดำนะคะ อ่า ดวงกลางๆนะคะในสัปดาห์นี้สุขภาพให้ระวังนะคะ เรื่องสายตานะคะปวดหลังปวดเอวแล้วก็ไมเกรนนะคะโดยเฉพาะวันที่สามที่สี่นี้ระวังไม่สบาย เดินทางไกลถ้ามีโอกาสได้เดินทางไกลในวันที่สามนี้นะคะ ให้พกอยู่พกยาเนาะนะคะหรือจะได้ไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยนะคะอ่ะใดๆนะคะยังราบรื่นอยู่นะคะแต่ก็ยังฉุกละหุกอยู่นะ ดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยนะคะ กังวลใจเรื่อง รถ คนทางไกลหรือกังวลใจเกี่ยวกับคนเก่าๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องความรักนะเออหรืองานตกค้างก็ไม่รู้นะเหมือนทุกอย่างมันยังเป็นภาระผูกพันของคนวันอาทิตย์อยู่เนี่ยนะอ่าเหมือนยังถ้ารอโยกย้ายเกี่ยวกับหน้าที่การงานเนี่ยยังไปไหนไม่ได้ภาระยังมัดตัวนะคะถ้าใครคิดจะซื้อรถนะคะ อ่ะก็ยังกังวลใจเรื่องการเงินอยู่นะ อ่าแต่ว่ามีเกณฑ์มีเกณฑ์ว่าจะได้ซ่อมบ้านนะคะเนี่ย ซ่อมบ้านหรือถ้าใครคิดจะซื้อบ้านใหม่เนี่ยนะคะยังมีภาระยังยังยังไม่ได้เนาะสองจิตสองใจอยู่นะคนวัน อาทิตย์ในสัปดาห์นี้รู้สึกว่านะคะมีเรื่องต้องตัดสินใจสองจิตสองใจถ้างอนกับแฟนเดี๋ยวก็ดีกันนะอ่าดูแล้วเนี่ยมันโยงกับแฟนนะอ่ะภายในเจ็ดวันนี้นะคะปลายปีกับต้นปีดวงกลางๆนะคะคนวันอาทิตย์ระวังสุขภาพด้วยแต่แอบเก็บเงินนะคะเนี่ยนะอืมแต่แฟนก็ยังให้ตังค์นะคะช่วงนี้ถ้าคนโสดจะได้เจอสายอุปถัมภ์สายเปย์เจอคนที่รักคุณจริงนะแต่สำหรับคนมีคู่แล้วเนี่ยสามวันดีสี่วันไข้นะเนี่ยนะคะหันหลังให้กันแต่ก็ยัง อุปถัมภ์อยู่ไม่เป็นไรเนาะการเงินยังดีนะคะ ในตำแหน่งแฟนหรือแฟนคุณเนี่ย ช่วงนี้งานเขาดีเนาะนะคะ โอเคค่ะ วันอาทิตย์โชคดีจ้ะ